ที่เรียกร้องให้ทุบพญานาคสร้างใหม่บ้านลุงพลตัวแรก แล้วก็ยักษ์อีกหลายตัว ก็เพราะเหตุนี้นะคะ ดูที่เสมาวัด สังฆทานนะคะ ก็มีการเอาผงผีนะคะผงมนุษย์เนี่ยสะกดไว้ที่นี่ แล้วพญานาคตัวจริงโดนกดนะคะ เห็นที่ลูกศรชี้นะคะ ที่มือชี้ แล้วก็มีไอ้พญานาคตัวดำๆเนี่ยกดทับเอาไว้นะคะ เป็นเปรตงูนะคะ เปรตมังกรนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นพระเห็นไหมคะ พระในเสมาโบสถ์ของวัดสังฆทานหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นผงผีสารกัมมันตภาพรังสีนะคะ ก็ฝากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะ ที่ร้องให้ทุบเนี่ยเพราะเพื่อความปลอดภัยของเด็กแล้วก็ชาวบ้านนะคะ แล้วก็ประเทศไทย นะคะ จะได้ไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงนะคะ สงสารเด็กๆนะคะ อนาคตของชาติ เราก็ไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นเพราะวันก่อน เพราะวันก่อนลูกก็โดนนิ้วแตกนะคะ ตรงนี้ก็เสาสะพานพระนั่งเกล้านะคะ ก็มีภาพคล้ายกับที่เสมาวัดสังฆทานนะคะ เป็นการล้มล้างศาสนา